พิธีเฉลิมฉลองวันชาติสาธารณรัฐจีน Double Ten 2022 ณ ลานหน้าทำเนียบประธานาธิบดี ไต้หวันต้องเผชิญหน้ากับยุคโควิดระบาด และความตึงเครียดบนช่องแคบไต้หวัน ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินผู้นำไต้หวันนั้นได้กล่าวสุนทรพจน์ในพิธีดังกล่าวนะครับภายใต้หัวข้อมอบไต้หวันที่ดีกว่านี้ คือเกาะแห่งความทรหดให้แก่โลก
疫情没有击倒我们，
ย้ำว่าภารกิจเร่งด่วนอันดับแรกคือพัฒนาประเทศสู่ความทรหด
反而让世界看见了台湾的韧性。
ซึ่งก็คือเศรษฐกิจที่เต็มไปด้วยความทรหด นอกจากนี้ความทรหดของประชาธิปไตยนั้นก็เป็นปมเงื่อนสำคัญในการปกป้องไต้หวันด้วย ให้ระบอบประชาธิปไตยนั้นเป็นฉันทามติร่วมกันของชาวไต้หวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องเผชิญหน้ากับการแทรกแซงและบ่อนทำลายจากภายนอก ผู้นำไต้หวันเห็นว่าจะต้องแสวงหาแรงสนับสนุนจากนานาชาติ เสริมสมรรถนะการป้องกันประเทศ การพึ่งตนเองทางด้านการทหาร ยิ่งต้องเสริมความเข้มแข็งให้แก่ความคิดประชาธิปไตยของชาวไต้หวันด้วย ผู้นำไต้หวันยังระบุอีกว่ามีกำลังจากภายนอกพยายามที่จะบ่อนทำลายอธิปไตยของสาธารณรัฐจีน
我要呼吁北京当局，兵戎相见绝对不是两岸的选项。唯有尊重台湾人民对主权和民主自由的坚持，才是重启两岸良性互动的根本。
ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินย้ำว่าภายใต้เงื่อนไขแห่งความเสมอภาคและเคารพซึ่งกันและกัน ตนยินดีที่จะร่วมมือกับปักกิ่ง หาทางทำให้ช่องแคบไต้หวันมีเสถียรภาพและสันติภาพ
我们期待在两岸边境解封之后，
และในตอนท้ายของสุนทรพจน์นั้น ผู้นำไต้หวันย้ำว่าจะมอบไต้หวันที่ดีกว่านี้ให้แก่โลกและตะโกนเสียงดังด้วยความภาคภูมิว่าข้าพเจ้าคือชาวไต้หวัน
两岸人民之间健康有序的交流，进而舒缓台海。
พิธีฉลองวันชาติไต้หวันเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ในตอนเช้าวันนี้ด้วยคำขวัญก้าวไปด้วยกันปกป้องผืนแผ่นดินแห่งชาติ เป็นการแสดงของคณะพาเรกังและวงร็อกเดอะแชร์แมน สะท้อนเสียงและพลังของกลุ่มชนต่างๆในไต้หวัน ต่อมาก็เป็นการแสดงพาเหรดปืนยาวของวงดุริยางค์กองทัพและสามเหล่าทัพอย่างตระการตา โดยไม่ต้องมีดนตรีประกอบ มีเพียงเสียงตบปืน ตบเท้า กระแทกท้ายปืน และเสียงสวนสนามเท่านั้น ไฮไลท์งานฉลองวันชาติปีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือการเปิดตัวของเครื่องบินฝึกหัดชั้นสูงยงอิง ที่ไต้หวันผลิตเอง เหินฟ้าผ่านทำเนียบประธานาธิบดีเป็นครั้งแรกพร้อมกับเครื่องบินรบอีก2ลำ ส่วนการแสดงหลักของงานนี้ก็คือการแปรรูปเป็นรูปนกนางแอ่นกลางอากาศของเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่จากกองทัพบกจำนวน5ลำเหนือปะรำพิธี ต่อไปเป็นการแสดงที่เป็นสัญลักษณ์มิตรภาพระหว่างไต้หวันกับญี่ปุ่น นั่นก็คือการแสดงของวงดุริยางค์โรงเรียนมัธยมทาชิบาน่าเกียวโต เจ้าของแชมป์ญี่ปุ่น สร้างความประทับใจให้แก่ผู้ร่วมงานฉลองวันชาติของไต้หวันในปีนี้ ปิดฉากงานฉลองวันชาติปีนี้ด้วยการแสดงพ่นควันสีแดงขาวน้ำเงิน จากเครื่องบินฝึกหัด AT3 กองบินทุนเดอร์ไทเกอร์กองทัพอากาศของไต้หวัน เนื่องจากลมตะวันออกเฉียงเหนือเพิ่มกำลังแรงเคลื่อนตัวมาทางใต้นำเอาอากาศแห้งตามมาด้วยทำให้วันนี้ฝนเริ่มซาลงแต่อุณหภูมิลดลงอย่างเห็นได้ชัดซึ่งจะส่งผลต่ออากาศในไต้หวันจนถึงวันพรุ่งนี้หลังจากนั้นความชื้นก็จะเพิ่มขึ้นส่วนอุณหภูมิก็จะเย็นลงเล็กน้อยลดลงค่อนข้างชัดก็คือตั้งแต่ค่ำวันนี้ไปจนถึงเช้ามืดของวันพรุ่งนี้
周一晚上到周二清晨那段时间是下一波冷东北季风最强的时候。
ลมตะวันออกเฉียงเหนือระลอกนี้นั้นทำให้เที่ยวเดินเรือระหว่างไถตงกับลี่เต่าต้องหยุดเดินเรือตั้งแต่ 10:30 น.ของเช้าวันนี้ผู้โดยสารจำนวนมากเข้าคิวรอเปลี่ยนตั๋วแม้บริษัทเดินเรือจะให้คำมั่นว่าจะเดินเรือได้ในวันพรุ่งนี้ก็ตาม เหตุสลดกราดยิงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่อุทัยสวรรค์จังหวัดหนองบัวลำพูแต่มีเด็กหญิงวัย3 ขวบรอดชีวิตมาได้เพียงรายเดียวเนื่องจากนอนหลับสนิทไม่กระดุกกระดิกใต้ผ้าห่ม เด็กๆในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเสียชีวิตทั้งสิ้น 22 รายและมีอยู่ถึง 11 รายที่นอนห้องเดียวกับน้องแอมมี่ที่รอดชีวิตเพียงรายเดียวเมื่อคนร้ายหลบหนีไปจากที่เกิดเหตุแล้วก็มีคนพบว่าในห้องเรียนที่น้องแอมมี่นอนอยู่นั้นมีผ้าห่มกระดุกกระดิกอยู่จึงรีบเข้าไปอุ้มเด็กแล้วห่อด้วยผ้าห่มออกจากห้องเรียนอย่างรวดเร็วเมื่อวานนี้ญาติๆได้ร่วมกันรับขวัญเด็กหญิงแอมมี่ที่บ้านส่วนวันเดียวกันนั้นที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอุทัยสวรรค์ที่เกิดเหตุก็จัดพิธีทำบุญให้แก่เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายโดยมีการวางพวงหรีดสีขาวและของขวัญต่างๆเพื่อเป็นการไว้อาลัย